แอะแอะรถเข้าใหม่ที่บริษัทเพชรยนต์ สาม รุ่น สาม สไตล์ คันไหนน่าสนใจบ้าง สภาพแรกรับเป็นยังไงนะครับพี่ๆ มีรุ่นอะไรบ้าง ไปรับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาด้านการขาย และวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง วันนี้ด้านหลังของผมเห็นมี สาม คันนะครับ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่จะมารีวิวคันใดคันหนึ่งแต่ว่าวันนี้จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย แค่ไปล้างสีแล้วก็เอามาจอด มาดูกันหน่อยว่ารถที่บริษัทเพชรยนต์รับเข้ามาแต่ละคันนะฮะแรกรับเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพเป็นยังไงบ้าง สวยแค่ไหนนะครับ เรียกได้ว่าบางคันเนี่ยล้างปล่อยได้เลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถทั้ง สาม คันนี้กันนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอเริ่มจากคันเล็กๆ ราคาสบายๆก่อน คันนี้นะฮะเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษด้วยฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัวฉลองครบ ห้าสิบ ปี เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะคันนี้บอดี้สีขาวนะครับ เดิมโรงงานยังไม่ได้ปรับสภาพเราแค่ล้างสีเฉยๆ แต่ว่าใครที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาก่อนได้นะฮะก็คลิปนี้เนี่ยเชื่อว่าจะได้รับชมก่อนใครเลยนะฮะว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้าง Vios คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับเป็น Vios ตัวปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับอ่ะเดี๋ยววนมาดูด้านท้ายกันก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้ งานสีเนี่ยต้องแจ้งเลยว่าอาจจะมีต้องเก็บนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นรถ ปี สิบสอง นะคันนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วสำหรับคันนี้ก็มีงานสีต้องเก็บบ้างนะครับเพราะว่ามีรอยแตกมาบ้างนะฮะแตกลายงานมาแบบนี้ แต่ว่าในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะฮะหรือว่าในเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็เครื่องยนต์นะฮะไม่มีปัญหาเครื่องยนต์เดิมบล็อกเดิมนะครับไม่มีการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพ โครงสร้างรถเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับอ่ะด้านหลังก็มีตัวแบตที่เป็นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีอยู่อย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง ต้องบอกพี่ๆก่อนนะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะขอแจ้งก่อนภายในจะได้มาเป็นเบาะหนังนะครับสำหรับตัวนี้ภายในเบาะหนังสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะไม่ปริแตกหรือว่าขาดนะครับภายในสวยๆคันนี้เนี่ย ราคายังไม่มานะฮะจริงๆทั้งสามคันเนี่ยราคายังไม่มาแต่ว่าผมอยากมาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมก่อนคันนี้มีการติดหน้าจอมามาด้วยนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็ความพิเศษของคันนี้เนี่ยตัวฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะพวงมาลัยพี่ๆดูจะได้มาเป็นเหมือนพวงมาลัยตัวพีอุสนะ คล้ายๆนะครับ <coughs> แล้วก็ได้มาเป็นเบาะหนังภายในติดหน้าจอมาเรียบร้อยสวยๆสะอาดสะอาดคันนี้เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนโลเท่านั้นเองนะครับรถ สิบสอง ปีไมล์ หนึ่งแสนเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับน้อยมากใครที่สนใจก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็หลังจากคลิปนี้ออนไปราคาของแต่ละคันเนี่ยน่าจะมาแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ทราบราคานะ แต่ว่าคันนี้ขอแจ้งก่อนน่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง สองแสน อะผมพูดก่อนเลยถ้าเกิดเกินก็อย่าว่ากันนะ <laughs> ไม่ถึง สองแสน ผมคิดว่าคันนี้น่าจะไม่ถึงนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับรถเล็กๆ ราคาสบายๆกระเป๋านะครับ ก็ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูพี่ใหญ่กันบ้างดีกว่า พี่ใหญ่ของ Toyota นั่นก็คือ Camry นะครับ แต่ว่าเป็นตัวเริ่มต้น สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันสิบเก้า บอดี้สีดำนะฮะ เห็น Camry อย่างนี้รู้เลยนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมาประวัติศูนย์นะครับ รถมือเดียว รถประวัติศูนย์รถหน่วยงานเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลแรกคือเข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้แล้วนะฮะ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยถ้าดูภาพรวมนะ จะมีกลิ่นอายความเป็น Lexus ค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนตัว แอล เอ็กซ์ เลยด้านหน้านะครับ เหมือน แอล เอ็กซ์ เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์มานะครับ ที่แก้มซ้ายขวาแบบนี้ ด้านหน้าเซ็นเซอร์สองตำแหน่ง ส่วนด้านท้ายเซ็นเซอร์ได้ถึงสี่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ด้านข้าง เส้นสายตัวรถสวยงามตามสไตล์ Camry นะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ ที เอ็น จี เอ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า ขับเนี่ยนุ่มนวลชวนฝันเลยสำหรับ Camry นะฮะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้สี่ตำแหน่งพร้อมกับกล้องถอยหลัง ให้มาพร้อมแล้วนะครับ ตามสไตล์ Camry สวยงามน่าใช้ เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ก่อนปรับสภาพ คันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ แค่ล้างก็ปล่อยได้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คันนี้สวยมากนะครับ ภายในได้มาเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลนะครับ เดิน stitching มาเป็นสีน้ำตาล เพิ่มความหรูหรานะฮะ เพิ่มความหรูหราสำหรับ Camry คันนี้ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเลขไมล์เท่าไหร่ คันนี้ผมยังไม่ทราบเลยนะครับ ขอแจ้งก่อนนะเบาะเป็นไฟฟ้าสำหรับคนขับปรับได้แปดทิศทางนะ Camry เบาะผู้โดยสารตอนหน้าเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน ปรับได้หกทิศทางนะครับ มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า หน้าจอ touch screen กล้องถอยแอร์ออโต้เป็นแบบ Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light ด้านในมาสวยงามนะฮะ กุญแจอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวจะดูเลขไมล์หน่อย อ๋อ เลขไมล์เห็นอยู่แล้วเนาะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลนะครับ ราคาเนี่ย ผมขอเดานะ ราคาไม่มาแต่ขอเดานะ แจ้งก่อนขอเดา น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ด นิดๆนะฮะ คันนี้น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ด นิดๆ ผ่อนก็อยู่ประมาณสัก หมื่นสองพัน นะครับ ใครที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไป เตรียมเอกสารไว้ได้เลย คันนี้เตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะครับ สวยมากหล่อมากลุคแบบผู้บริหารสุดๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวถัดมาเป็นรถ เอส ยู วี บ้างนะครับ เป็นรถแบบ เอ็ม พี วี คันใหญ่ๆแบบนี้บ้าง คันนี้บอกเลยว่าสุดตาราง นะฮะ คันนี้สุดตารางเพราะว่าเป็นตัวท็อปขับ สี่ นะครับ ตอนนี้มาจอดอยู่ตรงนี้แล้ว ราคาเท่าไหร่ยังไม่ทราบ แต่ออกห้างเนี่ยล้านเจ็ดนะฮะล้านหกล้านเจ็ดมาจอดอยู่ตรงนี้ราคายังไม่ทราบนะพี่ๆนะ อ่ะ เดี๋ยวขอเกริ่นนิดนึงดีกว่า คันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะฮะ มี lane keeping มานะครับ ปกติแล้วตัวก่อนๆเนี่ย เซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวนี้นะฮะเขาจะใช้เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะฮะที่มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอะเซ็นเซอร์เอาไว้จับรถคันหน้า แต่ว่าโฉมเนี้ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาจะไม่ใช้เซ็นเซอร์แล้วในการจับรถคันหน้าเขาจะใช้เป็นเรดาร์ตัวบน นะฮะด้านบนมาเป็นเรดาร์ก็คือความแม่นยำเนี่ยแม่นยำขึ้นเยอะ คันนี้ Cruise Control สามารถใช้แบบ Stop and Go ได้นะฮะก็คือเวลาเราขับเนี่ยเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย รถจะตามคันหน้าไปนะฮะจนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ขับต่อไปได้เองนะฮะคันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากฟังก์ชันให้มาโคตรจัดเต็ม มาดูไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าออโต้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะโปรเจคเตอร์ด้านในเป็น แอล อี ดี แล้วก็ดีไซน์ไฟ daytime เนี่ยโฉบเฉี่ยวมาก เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้เรียบร้อย สี่ตำแหน่งเรื่องความปลอดภัยหายห่วงได้ไฟตามองคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูบอดี้ด้านข้างหน่อยนะฮะอาจจะไปไวนิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามาอัปเดตให้ดูบอดี้ก่อนว่ารถที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ปรับสภาพเนี่ย แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยแต่ละคันเข้ามาเกรด A ทุกคันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding สวยมากนะฮะ ดีไซน์ออกมาได้โฉบเฉี่ยวมากนะฮะแล้วก็บึกบึน เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้นะด้านหลัง สี่ ตำแหน่งนะครับสำหรับ มิว เอ็กซ์ ตัวขับ สี่ นะครับ สามจุดศูนย์ Ultimate นะฮะเวลาเหลือไหมไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเปิดด้านท้ายนิดนึง อ่ะกุญแจแอบอยู่ด้านหน้าสักครู่หนึ่งนะครับพี่ๆนะ ฝากไว้ด้วยคันนี้ประหยัดจากออกห้างเนี่ยผมว่าเกือบล้านนะฮะประหยัดจากออกห้างไปเกือบล้านแน่นอนคันนี้นะครับ <coughs> ด้านท้ายเนี่ย เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้า เปิดได้แบบนี้เลยนะฮะภายในเนี่ยเจ็ดที่นั่ง นะครับเจ็ดที่นั่งแอร์หลังมีมาให้หมดแล้ว เบาะเนี่ยสีแบบ luxury มากภายในเนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยเลยสำหรับ มิว เอ็กซ์ นะ ในสำหรับราคาประมาณนี้ผมมองว่า มิว เอ็กซ์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้พร้อมกับฟังก์ชันอะไรต่างๆ ความปลอดภัยให้มาเรียกได้ว่าจัดเต็มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ สอง หรือว่าขับ สี่ นะฮะฟังก์ชันเหมือนกัน ตัวรองท็อปเนี่ยจะเป็นขับ สอง ฟังก์ชันเหมือนกันเลยนะฮะตัวท็อปต่างกันแค่เป็นขับ สี่ เท่านั้นเพิ่มเงินแสนหนึ่งจากป้ายแดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาไม่มาใครสนใจติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยนะครับ เบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว เดี๋ยวพี่ๆติดต่อเข้ามาราคาน่าจะมาแล้วนะครับอ่ะมาดูด้านในนิดนึงนะครับ ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลนะครับ แล้วที่สำคัญผมบอกเลยคันนี้ได้เป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะฮะเบาะ Coolmax เนี่ยจะมีแค่ สอง แบรนด์เท่านั้นนะครับที่ใช้ตัวเบาะตัวนี้ นั่นก็คือ Mitsubishi กับ Isuzu เบาะตัวนี้นะครับความพิเศษของเขานะฮะเวลาจอดตากแดดเบาะไม่ร้อนนะครับเบาะไม่ร้อนด้านหลังเนี่ยมีฟังก์ชันมาให้เสียบปลั๊กได้นะครับ เสียบสาย ยู เอส บี ได้ ภายในดีไซน์ออกมาหรูหรามากนะครับ แล้วก็แผงประตูเนี่ย เป็นสีแบบแชมเปี้ยนด้วย สวยมากนะฮะ สวยมากแบบนี้ ให้ความหรูหราประมาณนึงเลย แล้วก็สำหรับคนขับพี่ๆมาดูนะ ห้องโดยสาร แล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ที่พวงมาลัยเนี่ยฟังก์ชันให้มาครบมากนะครับ cruise control เป็นแบบ Adaptive อย่างที่ผมแจ้งไปใช้เป็นตัวเรดาร์จับ ตัวนี้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มี Navigator โรงงานมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงฐานพวงมาลัยเนี่ยคอนโซลกลางเนี่ย สวยมาก นะฮะสวยมากคอนโซลกลาง ฟังก์ชันให้มาครบแล้วนะฮะเดี๋ยวดูหน่อยมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับ traction control นะฮะแล้วก็ตรงทางลาดชันพี่ๆแล้วก็สามารถปรับขับ สอง ขับ สี่ ได้ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้สวยมากเลยนะฮะไฟ ambient light ต่างๆ ตกแต่งมาสวยงามนะครับด้านข้าง ตอนนี้สว่างไปนิดนึงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะแต่ว่ามาอัปเดตประมาณนี้พี่ๆดูแล้วกันนะฮะบริษัทเพชรยนต์รถเข้ามาวันแรกยังไม่ได้ปรับสภาพ body แบบนี้ผิวพรรณแบบนี้แต่ละคันนะฮะเดี๋ยวหลังจากปรับสภาพนะครับหลักๆที่เราทำก็จะมีขัดเคลือบสีสปาภายในนะครับบางคันเนี่ยก็คือสามารถปล่อยได้เลยนะฮะเพราะว่าแต่ละคันที่เข้ามาเนี่ย สวยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับแต่ละคันที่เราคัดเข้ามา ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกัน ฝากกดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวรอบหน้ามีรถคันไหนมาอัปเดตอีกนะครับผมจะมาให้พี่ๆได้รับชมก่อนใครเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ